พาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดระยองกันค่ะ PTG เขาร่วมกับ Atlas Energy ส่งต่อความสุขให้ชุมชนด้วยกิจกรรม CSR กับโครงการ PT ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกัน ตอกย้ำในความช่วยเหลือสังคม ส่งเสริมคุณภาพชีวิตชุมชนให้อยู่ดีมีสุข บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน ร่วมกับบริษัท Atlas Energy จำกัดมหาชน ผู้จัดจำหน่ายก๊าซหุงต้ม PT ตอกย้ำในการให้ความสำคัญและรับผิดชอบต่อสังคม เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมสุขภาพอนามัย พัฒนาความเป็นอยู่ของคนในชุมชน ให้มีศักยภาพในการพัฒนาตนเองอย่างยั่งยืน โดยการจัดกิจกรรม CSR ภายใต้โครงการ PT ค่ายอาสาทำจริงไม่ทิ้งกัน กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนวัดสมบูรณาราม อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง เพื่อให้เยาวชนและชาวบ้าน ผู้อาศัยในตำบลสำนักท้อนกว่า 700 คน ได้รับประโยชน์จากกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ คุณรังสรรค์พวงปราง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนบอกว่า PTG ดำเนินธุรกิจและเติบโตคู่กับคนไทยมากว่า 34 ปี บริษัทมีความตระหนักดีในความช่วยเหลือสังคม ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของชุมชนในพื้นที่ที่เราดำเนินกิจการอยู่ กิจกรรมหลักคือโครงการ PT ชุมชนตาสว่าง กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอนามัย พัฒนาด้านความเป็นอยู่ของคนในชุมชน โดยบริการวัดสายตาประกอบแว่น และให้ความรู้เรื่องดวงตากับผู้สูงอายุ ปัจจุบัน PTG มอบแว่นตาให้ผู้สูงอายุไปแล้วกว่า 3,100 คน และที่ตำบลสำนักท้อนเพิ่มอีก 500 คน เพื่อให้ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
โครงการ PT ทำจริงไม่ทิ้งกัน เราก็มีกิจกรรมให้ทุนการศึกษาทำกิจกรรมร่วมกับนักเรียนให้เขารู้จักปลูกป่า ปลูกพืชสวนครัว ในแง่ของทางด้านของการจัดการขยะก็พยายามทำให้ชาวบ้านนี่เข้าใจในเรื่องของการคัดแยกขยะนะครับขยะเปียกขยะแห้ง ในขณะเดียวกันทางด้านของความปลอดภัย ก็จะมาเทรนทางด้านเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกกันน็อกและกิจกรรมที่สำคัญโครงการ PT ชุมชนตาสว่างนะครับ เราก็มาตรวจวัดสายตาประกอบแว่น และพร้อมกับดูสุขภาพตาของให้กับทางด้านผู้สูงอายุด้วยนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยได้แว่นที่เหมาะ และก็อยู่บนความชอบของตัวเองจริง ๆ สิ่งที่เรามุ่งหวังมากกว่านั้นก็คือว่า เราอยากเห็นชุมชนเนี่ย มีความร่วมมือพนักงานที่อยู่ในพื้นที่ที่มาดำเนินธุรกิจอยู่ในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมกับชาวบ้านเขาได้เห็นว่าชาวบ้านได้มีความเป็นอยู่อย่างไรเนี่ยสร้างวัฒนธรรมสังคมไทยให้ยังมีอยู่นะครับอย่างน้อยก็เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยรู้จักและเข้าใจใน PT เราก็มีความภูมิใจนะครับที่ได้มีเป็นส่วนหนึ่ง PT ก็บรรลุวิชั่นที่เราอยากเห็นคนไทยทุกคนอยู่ดีมีสุข
บริษัทยังได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้ความช่วยเหลือ และสนับสนุนโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ตำบลสำนักท้อนจำนวน 12 สถานศึกษา และมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนค่ะ กิจกรรมเหล่านี้นะคะมุ่งช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับคนในสังคม โดยยึดหลัก PT สร้างสุข สุขกายสุขใจ สังคมอยู่ร่วมกันอย่างอยู่ดีมีสุขค่ะ วันนี้หมดเวลาของ Smart Energy แล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage และทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ